อะไรคือเครื่อง Fibroscan แล้วใครบ้างนะคะที่ควรจะได้รับการตรวจพังผืดตับหรือ Fibroscan นี้ วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าอะไรคือเครื่อง Fibroscan Fibroscan ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะที่ใช้หลักการเพื่อมาดูเรื่องของพังผืดในตับกับไขมันที่สะสมในตับนะคะ หลักการก็คือมันใช้การปล่อยคลื่นเสียงความถี่ต่ำเข้าไปที่บริเวณเนื้อตับนะคะแล้วก็ส่งความถี่นั้นออกมาที่เครื่องเพื่อแปลเป็นปริมาณไขมันที่สะสมในตับแล้วก็พังผืดในตับนะคะข้อดีของเจ้าเครื่องนี้ก็คือทำได้ง่ายค่ะใช้เวลาแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จโดยที่ขณะทำก็จะไม่ได้รู้สึกเจ็บเวลาที่ทำนะคะแล้วก็ท่านแค่เพียงงดน้ำงดอาหาร สี่ ชั่วโมงมาก็สามารถทำได้เลยแล้วใครบ้างนะคะที่ควรจะได้รับการตรวจพังผืดตับหรือ Fibroscan นี้ก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะตับอักเสบเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับ บี ไวรัสตับ ซี หรือภาวะไขมันพอกตับอีกทั้งผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดภาวะน้ำหนักเกินที่มีความเสี่ยงจะเป็นภาวะไขมันพอกตับก็ควรได้รับการตรวจเช่นกันค่ะ